ครับตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจากแอป KK Money นะครับจำนวน 1,000 ดอลลาร์ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับผมจากแอป KK Money นะครับ ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับผมสำหรับการถอนเงินครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในแอปกันเลยนะครับ หากสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปก็ไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับดาวน์โหลดฟรีนะฮะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูในแอปกันนะครับ สำหรับแอป KK Money เนี่ยก็เป็นการเล่นเกมนะครับเก็บคะแนนนะครับผม เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราสามารถนำคะแนนตรงนี้เนี่ยไปแลกเงินเข้า PayPal ได้นะครับหรือว่าแลกของรางวัลอื่นๆได้นะครับผม เกมก็จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับตรงนี้เลยนะครับ มีเกมให้เล่นนะฮะ ต่อไปนะครับก็มีการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับตรงนี้ก็ กดที่รูปซองจดหมายนะครับ ก็จะมีโค้ดนะครับผมแล้วก็ลิงก์แนะนำนะครับ ใครสมัครครั้งแรกก็ฝากใส่โค้ดกันด้วยนะครับผม ก็จะได้รับคะแนนฟรีๆเลยนะครับ300คะแนนนะครับตรงนี้ก็สามารถแชร์ Facebook Instagram หรือว่าอีเมลนะครับหรือว่าอื่นๆแชร์ไปเพื่อได้รับคะแนนเพิ่มนะครับ หลักๆของแอปนี้ก็คือการเล่นเกมนะครับผมเก็บคะแนนนะครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับกดที่รูปโลกนะครับผม รูปโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติของผู้ที่ใช้งานแล้วก็ได้ทำการแลกเงินออกไปนะครับก็มีอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะครับผม มีเวลาบอกนะครับว่าประเทศไหนแล้วก็ แลกไปเท่าไหร่นะครับก็มี PayPal นะครับ Steam Google Pay นะครับ ตรงนี้เขาก็ได้ทำการแลกเงินออกไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปถอนเงินกันเลยนะครับก็ให้เรากดที่ Redeem นะครับผม Redeem ที่เป็นกรอบสีส้มนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็มีประเทศให้เราเลือกถอนเงินนะครับผมใครจะถอนที่ประเทศไทยก็ได้นะครับ ประเทศไทยนะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่150 บาทนะครับคะแนนอยู่ที่ 85,000 คะแนนนะครับขั้นต่ำนะครับผม300อยู่ที่ 150,000 คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะถอน นะครับเดี๋ยวผมจะถอนที่ ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะถอนที่ 1,000 ดอลลาร์นะครับผมก็ให้เรากรอกอีเมล PayPal ของเราลงไปนะครับแล้วกด redeem นะครับผมระยะเวลานะครับ 3-7 วันทำการนะครับผม ผมถอนวันที่ 22 ธันวาคมนะครับเป็นวันเสาร์นะครับผม เป็นวันเสาร์นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเงินมันจะเข้าวันไหนนะครับ ติดวันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะครับก็กด redeem ไปเลยนะครับแล้วกดตกลงนะครับผมเขาก็ได้ทำการหักคะแนนของเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า แรกแล้วก็กดที่รูปกระดาษเหมือนกระดาษที่เป็นรูปข้างรูปโลกนะครับกดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าประวัติของเรานะครับ เขาก็ได้ทำการหักคะแนนของเราไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ให้เรากดที่ My Gift ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบรายการถอนของเรานะครับ ครั้งแรกเนี่ยผมได้ถอนไปที่ 200 บาทเข้า PayPal นะครับ แล้วก็ครั้งนี้ครับ 1,000 ดอลลาร์นะครับผม กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินเนี่ยมันจะเข้าตอนไหนนะครับ ซึ่งที่ผมถอนเนี่ยมันเป็นวันเสาร์นะครับ โอเค น่าจะติดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็ รอดูกันนะครับ ว่าจะเข้าตอนไหนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจากแอป KK Money นะครับจำนวน 1,000 ดอลลาร์นะครับ ที่ผมได้ถอนไปนะครับผม ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จ่ายจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอป KK Money นะครับ ก็ได้รับเงินจำนวน 1,000 ดอลลาร์แล้วนะครับผม จากที่เราถอนของต่างประเทศเนี่ย เราต้องกดเข้าไปรับเงินในหน้าเว็บของ PayPal นะครับ อย่ากดเข้าไปในแอปนะครับผม ให้เรากดตรงคลิกที่นี่นะครับ ถ้าใครถอนของต่างประเทศหรือว่าประเทศอื่นๆนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปยอมรับด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน PayPal ให้ดูนะครับ ครับ นี่ก็เป็นในส่วนของในเว็บ PayPal นะครับ ให้เรากดคลิกที่นี่หรือว่าจะเข้าไปในเว็บ PayPal เลยก็ได้นะครับ ผมก็จะมี รายการรอดำเนินการอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราทำการกดยอมรับเงินของเรานะครับ ผมถ้าเราไม่กดเนี่ยภายใน 30 วันเนี่ยเราจะถูกปฏิเสธยอดเงินตรงนี้นะครับ ก็ให้เรารีบเข้ามากดยอมรับเงินนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหน ถอนของต่างประเทศแบบผมนะครับ ก็ต้อง มากดยอมรับด้วย ถ้าเป็นของไทยเนี่ยเราไม่ต้องมากดยอมรับนะครับ ผมโอเค ก็ให้เรากดยอมรับได้เลยนะครับ กดยอมรับไปนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ Google Chrome นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ให้เราติ๊กถูกอันแรกเลยนะครับ ยอมรับการชำระเงินนี้นะครับผมติ๊กถูกอันแรก แล้วก็กดคำว่าส่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ให้เรากดคำว่าส่งตรงนี้เลยนะครับ ผมจะมีอยู่ในด้านล่างนะครับ กดส่งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โอเค ยอมรับการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดกลับไปที่หน้า PayPal ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน PayPal กันต่อเลยนะครับผม นี่ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 964 ดอลลาร์นะครับ ก็เสียค่าธรรมเนียมไปนะครับผม ผมถอนเงินเนี่ยวันที่ 22 ธันวาคมนะครับ ก็ได้รับวันที่ 25 ธันวาคมนะครับผมก็ระยะเวลา 3-5 วันทำการตามที่เขาบอกนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาแค่ 3 วันนะครับผมก็เสียค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ 54 ดอลลาร์นะครับ ค่าธรรมเนียมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จากแอป KK Money แน่นอนนะครับ ใครได้ดูที่รายการถอนนะครับ ก็น่าจะรู้นะครับว่าผมถอนเท่าไหร่นะครับ ก็จ่ายจริงแน่นอนสำหรับแอป KK Money แล้วก็ยังจ่ายอยู่แน่นอน 100% นะครับ ใครที่ยังจะทำอยู่เนี่ยก็ดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม ส่วนใครทำอยู่แล้วเนี่ยก็ทำต่อไปได้เลยนะครับ เพราะแอปมันยังจ่ายจริงนะครับ หลักๆของแอปนะครับ ก็เก็บคะแนนจากการเล่นเกมแล้วก็โอเคครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแอป KK Money นะครับ ใครอยากจะทำก็ดาวน์โหลดไปทำกันได้เลยนะครับ ใช้งานได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวแอป KK Money เนี่ย มันไม่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ มันไม่มีใน Play Store ซึ่งมันจะดาวน์โหลดได้เฉพาะลิงก์จากลิงก์ของคนที่เราแนะนำนะครับ หรือว่าเขาแนะนำเรามาเราโหลดจากลิงก์ของคนที่เราแนะนำนั่นเองนะครับ ก็ให้เราดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ไปแนะนำกันด้วยนะครับผมไปแนะนำกันด้วย ถ้าคุณผู้ชมแนะนำมันก็จะได้รับคะแนนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ